ผมนายอภิวัฒน์ บุญจรัสนะครับ เป็นครูประจำชั้นป.6 นะครับ สอนตั้งแต่ป.6 เป็นต้นไปนะครับ วันนี้ครูก๊อฟจะพามาเรียนรู้ในเรื่องของ ใครมองเห็นบ้างครับ
เบญจธรรม
หนึ่ง พร้อมกันครับหนึ่งสองสามเบญจ โอเคครับ เบญจธรรมเนี่ยเป็นข้อปฏิบัตินะครับ ห้าอย่างนะครับ ข้อปฏิบัติ 5 อย่างนี้นะครับ จะตรงข้ามกับเบญจศีล เบญจศีลคือข้ออะไรครับ ข้อ
ศีล
ศีลห้าหรือข้ออะไรครับ ข้อห้าม ข้อห้าม ห้ามกี่อย่างครับ ห้าอย่าง ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นข้อปฏิบัติ ข้อปฏิบัติเนี่ยก็จะมีกี่อย่างครับ ห้าอย่างเหมือนกัน เขาเรียกว่าเบญจธรรม ทีนี้เซเว่นครับพรีเซนเตอร์ของเราตบมือกับเซเว่นนะครับ ยืนครับยืน นั่งนี่เหมือนพระสงฆ์เลย เซเว่นครับ เบญจธรรมในข้อที่หนึ่งคืออะไรครับ ดึงออกก่อน อันนี้ฮะ นี่ครับนี่ครับ หันหน้าไป อ่านครับ ข้อที่หนึ่งครับ คืออะไรครับ
เมตตากรุณาอ๋อ
อ่านว่า
เมตตากรุณาเมื่อเว้น จากการฆ่าสัตว์
มีความเมตตากรุณาและเว้นจากการฆ่าสัตว์ อันนี้คือเบญจธรรมข้อที่หนึ่งเนี่ยครับ ในภาพจะเห็นชัดเจนเลย อันนี้ข้อที่หนึ่งผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ อันที่สองครับโอเว่นเซเว่นครับ อ่านครับ
สัมมาอาชีวะ
สัมมาอาชีวะคือการประกอบอาชีพชอบครับ จะตรงกับภาพนี้ครับ ก็คือมีการทำมาหากินอย่างถูกต้อง ซึ่งในศีลห้าเนี่ยก็จะตรงกับการลักขโมยนะครับ แต่นี้ตรงข้ามกันกับลักขโมยคือสัมมาอาชีวะคือประกอบอาชีพชอบเราจะวางตรงนี้นะครับ อันต่อมาครับเซเว่นครับหยิบเลยดึงปึ๊บโอเค อ่านว่า
สำรวมในการ
สำรวมในกามก็คือประพฤติกับเพศตรงข้ามอย่างเหมาะสมนะครับ ซึ่งจะตรงกับข้อ 3 ในเรื่องของกาเมสุมิจฉาจาราคือข้อห้ามในการทำผิดในกามใช่ไหมครับ นี่ก็คือการสำรวมในกามก็คือพูดจากับคนอื่นอย่างมีมารยาทนะครับ ทีนี้ผมจะวางตรงนี้ อันนี้ครับอันสุดท้ายอันต่อมาอันที่
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริตก็จะตรงกับเรื่องของการไม่ลักขโมยนะครับ มีความซื่อตรงพูดจริงทำจริง ในข้อห้ามในศีลห้าในข้อที่สี่ก็จะตรงกับเรื่องของมุสาวาทา อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความจริงใจ ทีนี้อันสุดท้ายครับเซเว่นครับ
ความมีสติรอบคอบ
ความมีสติรอบคอบก็จะตรงกับการมีสติทำอะไรก็ไม่มึนเมานะครับ จะตรงข้ามกันกับศีลห้าทีนี้ผมก็จะเรียกนักเรียนมาเพื่อแปะให้ถูกต้อง
Come on, come on, come on.
ทีนี้เซเว่นครับ
Come on, baby.
เดี๋ยวครูก๊อฟจะให้เซเว่นเรียกเพื่อนออกมาหนึ่งคนครับ ธนโชติครับปรบมือ เร็วเวลามันเดินแล้วโอเคธนโชติ อันนี้คือเด็กชายธนโชตินะครับธนโชติครับ ช่วย เอาไปแปะข้อหนึ่งนะครับว่าในภาพนี้เป็นการปล่อยปลาตรงกับเรื่องใดครับ คุยกับเซเว่นเลยตรงกับเรื่องใดเรื่องของอะไรครับ อ่ะโอเคตรงกับเรื่องของอะไรครับอ่านให้ฟังหน่อย ความอะไรครับ ความเมตตาครับปรบมือให้เซเว่นปรบมือให้กับธนโชติหน่อยโอเคแปะเลย โอเคเซเว่นเรียกอีกหนึ่งคนครับ
ไอเต้
เต้ครับตบมือเต้หน่อย
ให้เพื่อนกันออกมา
เต้ครับ ครูต้องการ คำตอบในภาพนี้ครับคำตอบในเรื่องของการจับไม้จับมือกันอย่างถูกต้องครับ ตรงกับเรื่องใดครับสำรวมอะไรเอ่ยช่วยกัน สำรวมในการ สำรวมในอะไรครับเต้หันหากล้องครับสำรวมในอะไรครับ นะครับอ่าน
การเมื่อเว้นจากการประพฤติผิด
ในกาม
แล้ว
โอเคปรบมือไปครับเว้นจากการพูดถึงกาม ต่อไปครับ มาเร็ว วิ่งครับวิ่งครับ อ่ะ มานูเอล เดวินอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะค่อยแนะนำมานูเอลครูก็จะถามเรื่องนี้ การดื่มสุรามองกล้องด้วยการดื่มสุราผิดไหม ผิดทีนี้การดื่มสุราหากเราอยากจะไม่ประพฤติผิดกันในการดื่มสุราเราต้องมีอะไรครับ
สติ
มีสติอ่ะเลือกมาสติติดในแผ่นไหน ติดแผ่นไหนครับ มองกล้องนะครับติดแผ่นนี้ดู ถูกต้องไหมถูกต้องไหมครับ ถูกต้องปรบมือกับมาเลย อันต่อไปครับ ป้า ปังครับ ในศีลห้าจะมีเรื่องของการห้ามในการนินทาคนอื่นทีนี้การนินทาคนอื่นไม่ดีฉะนั้นเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรครับตรงนี้ครับเอามาติดครับ ข้อไหน ดูครับปาล์มหันหน้าไปมองกล้องด้วย เรื่องของอะไรครับ ถ้าไม่อยากจะนินทาคนอื่นไม่ว่าร้ายต้องทำยังไงครับ
ต้องบอกตรงๆว่าเราอะไรกับมัน
ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตวาจาเป็นไง ละเว้นจากการพูดเท็จครับตรงไหนครับ ตรงกระซิบกระซาบกันถูกต้องครับปรบมือปั๊ม เย้
และคนต่อไป
คนต่อไปครับถ้าตอบไม่ได้นี่ แย่เลย
ใกล้เคียง
อาลาที่ปรบมือ เรื่องสุดท้ายครับเรื่องสุดท้ายโอเคพาทิพย์ครับถ้าเกิดว่ามีการลักเล็กขโมยน้อย เรื่องไหนที่จะเป็นข้อห้ามให้เราปฏิบัติไม่ลักเล็กขโมยน้อยครับอ่านครับ
สัมมา
สัมมาอาชีวะคือการประกอบอาชีพยังไงครับถูกต้องไหม ถูกต้องโอเคปรบมือให้กับพระอาทิตย์ สุดท้ายนี้นะครับทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของ เบญจธรรมยังไงก็ขอบคุณนักเรียนที่ให้ความร่วมมือและขอเสียงปรบมือตัวเองหน่อย แล้วพบกันในชั่วโมงต่อไปขอบคุณครับ